คนชอบหนังผีอยากดูรอดู
เรื่องใครคนแรกค่ะ
เรื่องแรกเป็นเรื่องของแบบว่าเรื่องขบวนแห่
อ่ะขยับมาตรงกลาง
ยังไง
ยังไงบ้างมันมันยังไงมันความน่ากลัวความสยอง
ออกภาษาอีสาน
ครับไอ้ไอ้ตะย่านแห้งๆครับเรื่องของผมเป็นหนังหนังผีแบบแบบใหม่ที่ผมกับบ่เคยได้สัมผัสด้วยกันครับอ่าครับ
เจอผีอยู่บ่ค่ะ
บ่บ่เห็นครับในเรื่องแต่มันในเรื่องนี่เป็นจังไดก็บ่บ่นะ
อานุกุ้มแย้มหรือว่าเรามันน่ากลัว
เออมันเป็นตำนานจากไหน
part เราเป็นตำนานจากภาคเหนือค่ะ ซึ่งเป็นตำนานดังมากเหมือนแบบไปถามใครเขาก็จะรู้จักกัน และเราก็หยิบตำนานเนี้ยมาสร้างเป็นตอนขบวนแห่ของพวกเรา ซึ่งเหมือนแบบว่าเป็นความเชื่อที่ว่าอะทางภาคเหนือเขาจะมีเจ้านางใช่ไหมเขาจะถูกประหารตัดคอ แล้วทีเนี้ยเหมือนเขาก็วนเวียนอยู่ตรงนั้นแหละแล้วทุกคนก็แบบเห็นกันมาเรื่อย
ถ้าถามความน่ากลัวของตอนเราให้กี่คะแนนเต็มสิบ
ๆ ให้สิบเลยไหม
สิบเต็มเท่าไหร่
อุ้ยให้แปดแล้วกันเผื่อคนกลัว เผื่อคนกลัวไม่น่ากลัวขนาดนั้น
ทำไมมันลดเยอะจังเลยวะ
เผื่อใครกลัวลองเข้าไปดูก่อน อาจจะไม่น่ากลัวก็ได้
ตอนสองอะตอนสอง
ตอนที่สองเป็น
ตอนสอง
มีน้องอ่าน
พี่เทค
พี่เทคพี่เทค
ยังไงคะมันเป็นเรื่องราวแบบพี่น้อง
ตำนานภาคไหนลูก
ก็จริงๆพี่เทคของเราเป็นตำนานจากภาคอีสาน
ภาคอีสาน
ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพิธีกรรม
ใช่
เนาะ
พี่เทคน้องเทคในมหาลัย
ใช่
ซึ่งในเนื้อเรื่องเนี่ยก็จะเป็นเป็นเกี่ยวกับรุ่นพี่คนหนึ่งที่ไม่อยากจะเข้าร่วมพิธีกรรมนี้
ไม่อินไม่อินระบบไม่อินพิธีกรรมอะไรอย่างนี้
ใช่
แล้วเขาก็ต้อง take รุ่นน้อง
ใช่
ซึ่งกลายเป็นว่าอยู่ๆก็มีเหมือนตัวเขาที่ไม่ได้อินอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ได้ take เลย แต่กลายเป็นว่าอยู่รุ่นน้องก็ได้ของจากใครก็ไม่รู้
ใช่ ซึ่งเราก็ต้องมาหากันว่ารุ่นพี่คนนั้นคือใคร
มันก็เป็นความสยองขวัญความลี้ลับที่ทุกคนต้องไปสัมผัส
ใช่
เห็นในตัวอย่างมันมีความจิ้นด้วยอะจิ้นจิ้น
จิ้นไหม
จิ้นไหม อันนี้แล้วแต่คนดู
อันเนี้ยผมว่าต้องให้คนดูเป็นคนดูแล้วมาบอก
ใช่ใช่
มันมีไหมมันมี moment ไหมคะในเรื่อง
มีไหม
พูดไปแล้วมันจะ spoil ไง
นั่นน่ะ
อยากให้อยากให้ไปดูกันในโรงดีกว่า
อยากให้ไปดูในโรง
โดนตัว
แต่ว่ามีซิกแพคแน่นอน
ไม่บอกครับ
ไม่บอกไม่บอก
จริงๆตัวอย่าง
คนนี้อาจจะมีซิกแพคแต่เนี้ย one pack แน่นอนอันนี้
รวมกันเป็น seven pack
เออ
ความน่ากลัวสิบให้เท่าไหร่อ่ะตอนเรา
เมื่อกี้เขาแปดแล้วเรา
ผมว่าจริงๆอ่ะการ rate คะแนนงานตัวเองอะมันก็ยากเหมือนกัน
ใช่
ผมอยากให้คนไปดูแล้วมาบอกพวกเรา
ใช่ แต่แต่แต่ถ้าส่วนตัวผมเนี่ยดูแล้วจากเฉลี่ยแล้วเนี่ยถ้าเทียบกับขบวนแห่เนี่ยผมให้ตอนเราสักเจ็ดละกัน
อ้าวทำไมลดลงจังเลยอ่ะ
เจ็ดจุดห้า
ในใจก็คิดว่าจะให้เยอะกว่านั้น
อ้าวสักสิบไป
มั่นใจอยู่แล้ว
มั่นไว้ก่อน
สิบเลยสิบเลยอ่ะ
มั่นไว้ก่อนมั่นไว้ก่อน
มั่นไว้ก่อน
และปิดท้ายตอนสุดท้าย
อ่ามา
ตอนสุดท้ายครับตอนสุดท้าย
นะคะเออเบิกตัว
ถ้าสิบอันนี้คืออะไรเท่าไหร่แล้วเนี่ยตอนเราคือจะเป็นหนังผีหรือเป็นหนังตลกเพราะว่า teaser เราขำนะ
บอกเขาไปพี่พี่
ไม่ได้ตั้งใจให้ขำเลยนะครับ
จริง
อะไรนะ
ไม่ได้ตั้งใจให้ขำ
ตลกจริงเหรอว่าไง
เออ
ใช่ติดอมมุกมั้งติดอมมุก
ติดอมมุกแล้ว
ไม่ มันก็มีความแบบว่าจังหวะโบ๊ะบะนิดหน่อยในเรื่องเราใช่ แต่มันแต่ที่แต่เรื่องผมผีเยอะสุด
ใช่เยอะสุดในบรรดาสาม
เปิดตัวมาคือแพรวาแต่งเป็นผีเลย
ทุกคนแต่งเป็นผีหมด
หรอ
ทั้งคณะเป็นผีหมด
คณะ
อะไรจริงๆมันเป็นตำนานจาก
ที่ไหนฮะ
ภาคกลาง
ภาคกลาง
เรื่องราวมันเป็นยังไงเล่านิดนึงสักหน่อย
อ่านมา spoil หน่อย
ครับ
แต่ไม่ต้องเยอะมากนะ
ก็ตำนานมันมีอยู่ว่าสำหรับใครที่เคยเห็นหรือเคยได้ยินเกี่ยวกับศาลนี้แล้วก็จะมองมองไม่เห็นศาลสำหรับใครที่เคยเห็นมาก่อนเนี่ยก็จะมองไม่
เอาเป็นว่า
ใครที่รู้
ใครที่รู้จะไม่เห็น
ใช่
แต่ใครที่ไม่รู้จะเห็น
ขอบคุณมากเล่นเรื่องอื่นนะจำเยี่ยมมาก
ไม่ฟังมาเยอะไง
ฟังมาเยอะฟังมาเยอะครับผมประมาณนั้น
แล้ว ตอนจบเป็นไงพี่มาร์คตอนจบ
ตอนจบก็คืออืมก็ไม่ต้องดูแล้วสิ
และจริงๆและจริงๆผีผีนางรำก็คือเป็นเหมือนที่เขาตัดต่อใช่ไหมที่เปิดไปแล้วเป็นผีนางรำสามคนอันนั้นใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่สามคนนั้น
ตัดจังหวะดีมากเลย
แต่อันนั้นดีมาก อันนั้นดีจริง
อันไม่เฉลยเลยมั้ยหรือว่ายังไง
ยังไม่เฉลย
ไม่เฉลยไม่เฉลย
ไม่ใช่ผีสามคนนั้นใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่นางรำสามคนนั้นนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นสามคนในเรื่องสาม
สามคนในเรื่อง
เราฝากคะแนนนะสิบอ่ะ
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดครับ
สิบเอ็ด
มั่นใจเพราะว่ายังไงดูมาสองเรื่องแล้วต้องดูเรื่องผมอยู่แล้ว
ใช่
ก็คือหลอนเกิน
น่ากลัวสุด
น่ากลัวสุดน่ากลัวสุด
อ่ะร้อยร้อยล้านไหมอ่ะตัวแทนร้อยล้าน
ตาต้าร้อยล้านหรือเปล่า
เราดินักแสดงร้อยล้านอยู่แล้ว
ผมให้เรื่องนี้เจ็ดร้อยห้าสิบล้านเลยครับครับ
ถ้าไม่ถึง
เราให้เองเหรอ
ถ้าไม่
ถ้าไม่ถึง
ถ้าไม่ถึงก็สู้กันต่อไปนะครับเป็นกำลังใจให้ทุกทีมครับผม
ฝากติดตามเลยค่ะ เข้าใจวันไหนยังไงบ้าง
อ่ะน้องจามน้องจาม
น้องจำ
ฝากติดตาม
ตามตามอ้อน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 
อ๋อครับผม
รอยยิ้มใช้รอยยิ้ม
เออสปอตไลท์ทำหน้าที่
ตอนนี้รอยยิ้มไม่ช่วยเลยพี่ ครับก็ฝากติดตามภาพยนตร์เรื่องเทอมสามด้วยนะครับสำหรับแฟนๆภาพยนตร์หนังสยองขวัญเนาะบอกเลยว่าห้ามพลาด สาม ตอน สาม รสชาตินะครับ อยากให้มาให้กำลังใจพวกเราเยอะๆครับผม สามสิบ พฤษภาคมนี้ครับ
ครับผม ถ้าใครดูก็แชร์ต่อนะครับแชร์ต่อ
ฝากแฮชแท็กพวกเราเข้าไปอ่าน
วันนี้ค่ะในรู้ว่าไม่แชร์ต่อ
อ๋อไม่ใช่
ไม่ไม่ใช่
แชร์ความชอบข้อความ
ไม่
ไม่ต้องเป็นคลิปวิดีโอใช่
ยืนยันว่าเป็นหนังผี
ฟ้องนะฟ้อง
ยืนยันว่าเป็นหนังผีไม่ใช่ comedy เนอะ
หนังผีครับหนังผี
ดูไม่มีอะไรน่ากลัวเลยเอามองกลางถ่ายภาพมาขยับมา
เสิร์ชครับแบบ
ยืนข้างอุ้มดีกว่า
ไม่ไม่ไม่
อ๋อไม่ใช่
ต้องอยู่ฝั่งนี้
เออใช่
อุ้ม
อุ้มมาอ๋อ
เอามองกล้องกลางค่ะต้องมองข้างบน